Runway ทางที่คุณเลือกค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Runway ทางที่คุณเลือก วันนี้ดิฉันจะขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเดินทางไปบนเส้นทางสายชีวิตกับดิฉัน ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว กรุณานั่งอยู่กับที่และรัดเข็มขัดให้แน่นหนา เพื่อที่จะเริ่มเดินทางไปพร้อมๆกันค่ะ Runway ที่ดิฉันเลือกมาใช้ในวันนี้ หมายถึงทางเดินค่ะ ทางเดินที่จะพาทุกคนไปสู่เป้าหมายของชีวิต ในตอนเด็ก เป้าหมายของทุกคนอาจจะเพียงแค่ต้องการครอบครัวที่อบอุ่น มีอาหารกินให้อิ่มท้อง มีครอบครัวให้หลับขอโทษค่ะ มีที่นอนให้หลับสบาย หรือเพียงแค่ต้องการเพื่อนมาวิ่งเล่นด้วยกัน หัวเราะยิ้มไปด้วยกัน แต่เมื่อโตขึ้นค่ะ ทางเลือกของทุกคนเริ่มมีมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นค่ะ การเลือกสายการเรียน ที่มีทั้งสายการเรียนวิทย์คณิต สายการเรียนศิลปภาษา สายการเรียนอาชีพ หรือแม้บางคนอาจจะเลือกที่ไม่ได้เรียนต่อค่ะ แต่ไม่ว่าทุกคนจะเลือกเส้นทางใด เส้นทางนั้นจะต้องตอบสนองต่อเป้าหมายในชีวิตของท่าน แต่ทุกท่านคะ เส้นทางแต่ที่แต่ละคนเลือกเดินไปนั้น อาจจะไม่เหมือนกัน บางคนเส้นทางที่เลือกเดินไป อาจจะปูไปด้วยคอนกรีตที่เดินอย่างสะดวกสบาย ปูไปด้วยหญ้านุ่มๆที่เดินแล้วสบายเท้า หรือบางคนเส้นทางที่เดินไปอาจจะเต็มไปด้วยหลุม บ่อ หรือเป็นถนนลูกรัง ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ดิฉันเชื่อว่าทุกคนเคยผ่านช่วงเวลาของการตัดสินใจ ณ จุดนั้นมาแล้วค่ะ ซึ่งดิฉันเองก็เป็นหนึ่งคนที่ผ่านช่วงเวลานั้นมาค่ะ ดิฉันเรียนจบการศึกษาภาคบังคับ และต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางที่จะเดินต่อมา นั่นก็คือเข้าเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในสายการเรียนวิทย์คณิต ตลอดระยะเวลาที่ดิฉันได้ศึกษาเล่าเรียนนะคะมา ดิฉันได้รับเลือกเป็นตัวแทนในการแข่งขันทักษะ มากมาย ได้รับเลือกเป็นประธานสภานักเรียน ได้รับเลือกเป็นประธานคณะสี แต่ทุกท่านเชื่อไหมคะว่า ช่วงเวลาที่ดิฉันผ่านการทำกิจกรรมมานั้น ดิฉันไม่ทราบเลยค่ะว่า เมื่อดิฉันจบม.6 แล้ว ดิฉันจะก้าวเดินไปยังเส้นทางไหนต่อ แต่แล้วค่ะ ก็ต้องถึงช่วงเวลาที่ทุกคนจะต้องตัดสินใจ นั่นก็คือการสอบเข้าต่อในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งตอนนั้น ต้นทุนของชีวิตดิฉันไม่ได้ให้โอกาสดิฉันที่จะเลือกลองผิดลองถูกได้หลายครั้ง ในชั่วโมงแนะแนววันหนึ่งค่ะ คุณครูแนะแนวท่านหนึ่ง ได้ให้ดิฉันได้ลองทำแบบทดสอบอาชีพ และดิฉันได้ผลการทดสอบว่า ดิฉันเหมาะกับคณะศึกษาศาสตร์ และด้วยความเพียรพยายามที่ดิฉันเรียนมาตลอด 3 ปี ก็ทำให้ดิฉันมีคะแนนถึงแอดมิชชั่นค่ะ แล้วนี่ก็เป็นหนึ่ง สิ่งที่ดิฉัน เริ่มก้าวเข้ามาสู่ความเป็นครูค่ะ และตลอดระยะเวลาการฝึกฝนความเป็นครูรวมทั้งฝึกประสบการณ์วิชาชีพ 5 ปี ดิฉันก็สามารถจบการศึกษาด้วยคะแนนเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ รวมทั้งตอนนั้นมีโครงการครูคืนถิ่น ดิฉันก็สามารถสอบ ติดด้วยค่ะ ทั้งสองสิ่งนี้เปรียบเสมือนจอบ มีด รถตัดหญ้า ให้ดิฉันปูเส้นทางก้าวเข้ามาสู่ความเป็นครูได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น แต่แล้วค่ะทุกท่าน วันแรกที่ดิฉันไปบรรจุ ดิฉันไม่ทราบมาก่อนค่ะว่าโรงเรียนที่ดิฉันจะได้บรรจุเป็นบริบทแบบใด วันที่ดิฉันก้าวไปถึงโรงเรียนวันแรก เป็นโรงเรียนขนาดเล็กๆในชุมชนแห่งหนึ่งค่ะ ที่มีนักเรียนอยู่ไม่ถึง 30 คน มีคุณครูประจำการที่ใกล้เกษียณอยู่หนึ่งท่าน นักเรียนต้องเรียนควบชั้น สิ่งที่ดิฉันได้พบเจอในวันนั้น สะท้อนกลับมาหาดิฉันอีกครั้ง ว่าดิฉันตัดสินใจถูกแล้วหรือไม่ที่เลือกมาอย่างเส้นทางนี้ แต่ตอนนั้นสิ่งที่ดิฉันทำได้ค่ะ คือทำอย่างไรก็ได้ ให้ใช้ความรู้ความสามารถที่ดิฉันเก็บเกี่ยวมาตลอดระยะเวลา 5 ปีในการศึกษา มอบสิ่งต่างๆที่นักเรียนคาดหวังจากการที่มาโรงเรียนของเขาค่ะ แต่แล้ว วันหนึ่งเส้นทางใหม่ของดิฉันก็ปรากฏขึ้น นั่นคือ การประกาศผลครูผู้ช่วยรอบทั่วไปค่ะ ซึ่ง จะเรียกบรรจุใหม่อีกครั้งใน 3 เดือนข้างหน้า หลังจากที่ดิฉันทราบผล ทำให้ดิฉันต้องกลับมาทบทวนกับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ว่าดิฉันจะเลือกเดินเส้นทางเดิมที่แสนคุ้นเคย หรือจะลองก้าวไปยังเส้นทางใหม่ที่ดิฉันไม่ทราบเลยว่าข้างหน้าอาจจะเป็นหญ้าที่เดินไปอย่างนุ่มสบายเท้าหรืออาจจะมีขวากหนามกีดทางอยู่ ทุกท่านลองทายไหมคะว่า ดิฉันตัดสินใจเลือกเส้นทางใด ใช่ค่ะ ดิฉัน กล้าเสี่ยงเดินเส้นทางใหม่อีกครั้ง ที่ไม่ทราบว่าข้างหน้าดิฉันจะพบเจอกับสิ่งใด แต่ดิฉันเชื่อมั่นในเส้นทางที่กำลังจะเดินไป และตลอดระยะเวลาการเป็นครูมา 5 ปีของดิฉัน ทำให้ดิฉันตัดสินใจและยืนยันกับตัวเองได้ว่า เส้นทางที่ดิฉันเดินมานั้นถูกต้องแล้วค่ะ และระยะเวลาการเป็นครูมา 5 ปี ดิฉันได้พบเจอท่านผู้บริหารมาหลากหลายท่าน สิ่งนี้แหละค่ะ เริ่มจุดแรงบันดาลใจให้ดิฉันอีกครั้ง ที่อยากจะลองก้าวไปยังเส้นทางใหม่ นั่นก็คือสายการบริหารการศึกษาค่ะ และดิฉันก็เริ่มมองหาจอบ หามีด หาเสียม หารถตัดหญ้า นั่นก็คือการเข้ามาเรียนต่อที่นี่ค่ะ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ที่ดิฉันเชื่อมั่นว่า จะให้คำตอบและมอบอาวุธ ให้ดิฉันเดินไปยังเส้นทางสายการบริหารการศึกษาได้อย่างมั่นคง ทุกท่านคะ ตลอดระยะเวลา 28 ปีที่ดิฉันเดินมาเส้นทางสายอาชีพของดิฉัน สายชีวิตนี้ สิ่งหนึ่งที่ดิฉันตระหนักได้ว่า เป็นสิ่งสำคัญ นั่นก็คือเป้าหมายในชีวิตค่ะ เพราะเป้าหมายนี้จะเปรียบเสมือนเส้นทาง ที่จะทำให้ท่าน ก้าวไปอย่างถูกต้อง เป็นเข็มทิศคอยชี้นำไม่ให้ท่านหลงวนเดินอยู่ที่เดิมซ้ำๆและจะทำให้ท่านก้าวไปยังถึงจุดหมายได้ดียิ่งขึ้น ดังคำกล่าวของลอเรนซ์ เจ ปีเตอร์นะคะนักการศึกษาชาวแคนาดาและนักลำดับขั้นวิทยาที่กล่าวไว้ว่า หากคุณไม่รู้ว่ากำลังจะเดินไปทางใด ท้ายที่สุด คุณอาจจะไปอยู่ในที่ที่ใดที่หนึ่ง ที่ที่คุณไม่ได้คาดหวังเอาไว้ก็ได้ แต่ทุกท่านคะ เส้นทางสายชีวิตจะสวยงามเพียงใด ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำเร็จของเป้าหมาย แต่ขึ้นอยู่กับความหวัง ความศรัทธา ความเชื่อมั่นต่อเป้าหมายที่ท่านจะเดินไปถึงค่ะ แล้ววันนี้ ทุกท่านเดินมายังเส้นทางที่ถูกต้องกับเป้าหมายในชีวิตของท่านแล้วหรือยัง ดิฉันได้คำตอบแล้วค่ะ ว่าดิฉันเชื่อมั่นที่จะก้าวเดินต่อไปยังเส้นทางนี้ แล้ววันนี้ดิฉันก็หวังว่าทุกท่าน จะค้นหาเส้นทางที่เหมาะสม และก้าวไปถึงมันอย่างโดยเร็วที่สุด ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ